And hi everyone สวัสดีครับ มาไลฟ์แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไป เหมือนเคย อันยองสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยครับ เพราะว่านี่ไม่ได้ไลฟ์ IG นานมากเลยแบบอยากมาไลฟ์อะไรเงี้ย เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็น ตัดผมเหรอใช่ครับ เพราะว่าถ่ายซีรีส์ อย่าเล่นกับอนนท์ก็เลยตัดแล้วก็ย้อมอีกรอบ เพราะว่า ไอ้สีย้อมผม เก่าเจมแบบโคนมันมาแบบครึ่งหัวแล้วอะ คิดถึงเหมือนกันครับคอนพี่ซีสนุกไหม ทุกคนลองคิดภาพดูต้องดมยาดมอะ <laughs> ไม่ใช่ว่าคนเยอะนะ แต่สนุกมากแบบยิ่ง part แบบของ DJ Max ก็คือแบบที่สุดที่สุดเลยพูดเลยแบบเหมือนแบบขอ playlist จากเราอะ แบบ oh my god ดีมาก ตัดผมมันหน้าเด็กลงมาก พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ น้องอ้ำสวัสดี ทำไมนอนดึกจัง น้องเจมเป็นหวัดหรือเปล่า คัดจมูกนิดนึงครับ เพราะว่า ฝนตก พี่ย้อมสีอะไรครับ อันนี้เจมย้อมแบบไม่กัดครับทุกคนแบบเป็นสีน้ำตาลแบบ ก็คือแบบไม่ต้องฟอกผมอะคือแบบให้เขาย้อมทับเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ ก็สว่างนิดนึงละมั้งหรือว่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าไม่ได้ย้อมร้านเดียวกันอะไรเงี้ย ใช่ครับ Hi งานเนาะงานเนาะฮะฮะฮะอะไรพี่ไม่รู้เรื่อง งานเนาะเอียงก็ เซซินเจ้าซินเจ้าเนี่ย อ่า안녕하세요 อ่าこんにちはอ่า cảm ơn 你好อยากเต้นมีเจมแล้วถ้าเผื่อมีนะครับแบบ เจมแบบโอ้ my god จะให้ทุกคนแบบ พ็อปก่อนเข้างานก็คือเป็นยาดม <laughs> แบบว่า แบบว่าเป็นกิฟต์เอาไว้แจกแบบว่าเป็นยาดมก่อนเข้างาน รักเหมือนกันครับ มันมืดปะ ทำยาดมขายดีกว่าไหม ขอลูกอมด้วยนะ <laughs> ติดลูกอมอะแบบว่า ติดแบบ คือนี่เป็นคนติดลูกอมมากแบบว่า มีเจมไปดูมันเล่นไหมรอติดตามนะครับทุกคนเพราะว่าสนุกมากอย่าง EP 3มาคือเจมนั่งขำแบบนานมากช็อตที่แบบ พี่ซี ถอดหูฟังออกมาแล้วบอกมันไม่ได้ยินเพลงเลยแต่ยิ้มบอกว่าดีเขาใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเจมแบบขำมาก Where is Nen to today Peanuts have a events and P Mac ครับ เจมไปงานติวเตอร์เปล่าไปแน่นอนครับแบบเอาจริงๆก็แบบไปพยายามที่จะไปงานมีของทุกคนถ้าเผื่อแบบไม่ติดงานหรือว่าแบบถ้าเผื่อแบบวันนั้นไม่มีธุระอะไรจริงๆที่จะต้องแบบไปอะไรเงี้ยก็จะแบบไปงานเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นครั้ง มันเป็นแบบว่ามันปีละครั้งของเขาอะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเผื่อแบบเป็นของเราอะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกคนมาเราก็เลยเลือกที่จะไปแบบ แบบอยากไปดูว่าเขาจะทำอะไรหรือว่าแบบอยากจะแบบ แบบ แบบเขาก็แบบเขาก็ต้องฝึกซ้อมต้องทำออกมาให้ดีอ่ะอย่าไปดูแบบความพยายามหรือความตั้งใจ ของเขาอะไรเงี้ยในความคิดเจมนะอะไรเงี้ย ซึ่งสนุกทุกงานที่ไปดูแบบทุกคนก็จะมีความสามารถด้านการร้องการเต้นการ entertain อะไรที่แตกต่างกันไปมันจะอยู่ในรูปแบบแพลตฟอร์มเอ้ยไม่ใช่ในรูปแบบ perform ที่แตกต่างกันไป วันเสาร์เจอกันค่ะพี่เจมเจอกันนะครับน้อง น้องอะไรพี่อ่านไม่ทัน สรุปมีจีหอยไหม <laughs> ว่ายแหละ Nice teachers, thank you so much. แต่เมื่อวานนี้คือ เมื่อวานนี้พอถ่ายเสร็จ ถ่ายอย่าเล่นอนลเสร็จเจมกลับมาห้องเจมนอนเลยตื่นมาอีกทีก็ตี 2ก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตเลยแบบนั่งในทวิตเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบขอโทษด้วยนะคะแบบแบบไม่ได้เล่นเทรนด้วยเพราะว่ากลับมาคือสลบเลย ถ่ายอนนท์เหนื่อยไหมก็ เอาจริงๆเมื่อวานนี้เป็นคิวถ่ายที่เจมรู้สึกแบบว่า แบบมันเปิด experience ใหม่ๆของเรามากๆทั้งไม่ว่าจะเป็นบทหรือว่าสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แบบก็มีความกดดันตัวเองอยู่อะไรเงี้ยต้องแบบแต่แบบก็สนุกแบบว่าพอผ่านมาได้เราก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆอะไรเงี้ยแบบทั้งแบบ พี่ๆแบบพี่ชีวินพี่ก้าพี่บอลชอน แบบแนน พี่ออปชั่นหรือใครก็ตามแต่คือแบบ support เราดีมากๆแบบคอยบีบคอย คือทุกคนทำงานหนักจริงๆนี่รู้สึกแบบ ชอบเมื่อวานนี้มากๆก็ต้องรอติดตามดูนะครับ ว่าเอื้อจะเป็นยังไง spoil ไม่ได้ต้องรอดูนะ I can't wait for your series. Thank you so much. ขอบคุณนะครับ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมนี่ร้องเพลงใช่ไหม ร้องเพลงแน่ๆ อะไรนะ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่ คุย จะอยู่ เธอ ร้องดังไม่ได้ คือช่วงเนี้ยแบบ ออริจิน่าไม่ค่อยมีครับจะมีแบบเป็นวาเลนเซียแทนก็จะกินแบบกินเป็นแบบกินเป็นแบบวาเลนเซีย two shot บ้างอะไรบ้างเงี้ย We both love you NetJames from Philippines. Oh my god, thank you so much. สวัสดีครับพี่โว พี่วอต้าพาร์ท คุณเจสวัสดีครับ โอ้ยเนี่ยคือเจมกำลังทำแบรนด์เสื้ออยู่อยากจ้างพี่วอต้าแบบออกแบบให้จัง เพราะว่าชอบลายเส้นมาก เต้นเก่งนะเนี่ยเพิ่งแกะมา <laughs> ขอเต้นหน่อยเพิ่งแกะมาเดี๋ยวลืม แต่ทรงนี้แบบรู้สึกแบบคิดถึงตอนที่ตัวเองเรียนมัธยมเอ้ยไม่ใช่เรียนประถมเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่สิเรียนมหาลัย <laughs> ทำไมมันเริ่มลดลงเรื่อยๆแบบเพราะว่าสมัยก่อนเจจะไว้ทรงนี้แบบมันง่ายอะไรเงี้ย ไดก็ง่ายแต่ก็ดีนะแบบแต่ก็ไม่ชินเพราะไม่ได้ตัดทรงนี้นานมาก แบบขับ มัธยมประถมอีกทีเดียว ดีที่ไม่บอกว่าแบบ เหลืออนุบาลเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมไปละ <laughs> ไปมาลาแป๊บเดียวเพราะ สี่ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวก็ไปออกกำลังกายก่อน And good night นะครับ everyone have a sweet have a sweet dream sweet dream อะไรล่ะ sweet dream see you นะครับบ๊ายบาย